แวบอ้าวกล้องอยู่ไหนโอเค ก็นี่ฮะเป็นข้อสงสัยกันมาเยอะมากครับกับสัปดาห์นี้ฮะว่าเกมของพี่ชัยครับค่าย Clickalot เนี่ยเป็นเกมอะไรฮะหลังจากเราได้เห็นโฆษณาอันนี้ในหนังสือของ Gamer New วันนี้เดี๋ยวทีมงานหัวสมองอันสุดยอดอย่าง TGPL แล้วก็คอมเกมเมอร์ครับเดี๋ยวจะมาคิดแล้วก็วิเคราะห์และแยกแยะนะครับตัวย่อคงไม่ต้องพูดว่ามันย่อด้วยอะไรเดี๋ยวมาคิดวิเคราะห์แยกแยะกันว่าเกมใหม่เขาเนี่ยจะเป็นเกมแนวอะไรแล้วก็เป็นเกมแบบไหนครับและรับรองได้ว่า Clickalot อึ้งแน่นอน <laughs> ไปดูฮะ เริ่มที่คนแรกครับกับโกลเด้นฮะเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าว่าเกมใหม่ของพี่ชัยเนี่ยเกมจากค่าย Clickalot เนี่ยเป็นเกมอะไรครับคิดว่าเกมใหม่ของ Clickalot ของพี่ชัยเกมอะไร
ว่าจังไหน เกมไหม
เกมไหม
เกมไหมของพี่ชัยอ่ะ
อย่า
ผมคิดว่าน่าสิเป็นเกมเกี่ยวกับบ้านๆครับ
เกมบ้านๆเป็นเกมสร้างบ้าน
มันสิมีเกมมัน อืม
ปลูกบ้านปลูกต้นไม้
บุกบ้านมีกระท่อมมีไร่นามีพวกสวนยางพวกเงียงต่างๆนะแบบว่าเป็นแบบพื้นที่เกษตรเลยมีแบบจำกัดมาให้ 180ไร่อืมเศรษฐกิจพอเพียงถูกต้อง
เศรษฐกิจพอเพียงด้วย นี่ทำตามกับ พระราชดำริของในหลวงเราพี่ชัยนี่สุดยอดจริงนะเกมสร้างบ้านปลูกบ้านปลูกนาแล้วให้ไปไถนาด้วย
แมนแมน แมน ใช่ฮะ เฮ้ยโมแมนคุ้ยนะไปไถนาไง
อะไรนะ อะไรนะ
บ่แมนคุ้ยไปไถนาไหน
ไม่ใช่ควายที่ไปไถนาอย่าไม่ใช่หยาบคายนะฮะเป็นภาษาที่บ้านเขานะ
อืม
โอเคก็ <laughs> พี่ชัยครับเกมพี่นะฮะแนะนำว่าไปปลูกบ้านปลูกนานะฮะอันนี้โกลเด้นแนะนำเดี๋ยวไปดูคนอื่นดีกว่าว่าจะเป็นเกมอะไรครับผม อันนี้ดีกว่าครับต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักเขาเป็นอย่างดีรู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงแต่ว่าวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะให้เขาไปแนะนำให้รู้จักกับเกมใหม่ Clickalot ว่าคิดว่าเกมใหม่ของ Clickalot ฮะที่พี่ชัยเอาเข้ามาเกมอะไรครับ เมอร์เมดฮะเกมใหม่จาก Clickalot ครับเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
อะไร เดี๋ยวแป๊บนึงดิโอ้ตายเลย
เดี๋ยวดิ
จอดำเลยเนี่ย
เล่นเกมไงเกมใหม่พี่ชัยเอามาเกมอะไรดี คิดว่า
Clickalot เหรอโอ้ถ้าเขาใบ้ขนาดนั้นไม่รู้ก็บ้าแล้ว
อันนี้เมื่อกี้ถามใครมาอะไรวะโกลเด้นมาปลูกบ้าน
โอ้โห
เกมสร้างบ้าน
สมองไปหมดแล้ววะเนี่ย เขาใส่เสื้อปืนไขว้อะ ใส่เสื้อปืนไขว้
ต้องเป็นเกม
FPS แน่นอน ที่จริงจังเลยนะนี่จริงจังคือตอนเนี้ย FPS เนี่ยกำลังเป็นที่จับตามองมากในต่างประเทศนะแต่ว่าในไทยเนี่ย ทรงเพราะนั้นเนี่ย FPS เป็นตัวเลือกที่ดี
ไอพีแบบทรงไทยด้วยใส่เสื้อแบบชุดเป็นราชปะแตนมายิงกัน
ใช่ ไม่มันคือเปลี่ยนเป็นใช้หน้าไม้ยิงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
มันเป็นแบบไทยๆใช่
เวลาวิ่งเร็วขี่ม้าก้านกล้วย คนนี้ฉลาดมากนะนี่ถ้าหัวสมองไม่ได้ขนาดนี้นะพูดตรงๆเลยว่าไม่ได้ถึงขั้น
โอ้โหสุดยอดแล้วอ่ะ ไปหมดแล้ว เฮ้ยเกิดละพอ เท่านี้แหละเท่านี้แหละ
โอเค <laughs> เดี๋ยวดูคนอื่นดีกว่าครับนะ อันนี้มากับคนที่ทำการทำงานที่สุดแล้วฮะในออฟฟิศตั้งแต่มีออฟฟิศมาเนี่ยคนนี้ทำการทำงานที่สุดแล้วไปถามแบบจริงจังดีกว่าว่าจากการคำนวณ stat ต่างๆแล้วคิดว่าเกมใหม่ของ Clickalot ฮะเกมอะไรครับ มิโตครับ
ครับ
เกม Clickalot ที่พี่ชายเอาเข้ามาฮะเกมอะไรครับ
จากการเขียนโค้ดดูแล้วนะ
โอ้นี่วิเคราะห์จากโค้ดเลย
ใช่ เขามีรูปถ่ายรูปฟุตบอลบ่อยๆ เขามีท่ายกขาสูงๆคลิปล่าสุดยกขาสูงๆเกือบล้ม
จะเอา head kick
ซึบาสะออนไลน์แน่นอน
โอเคฮะซึบาสะออนไลน์
คิดง่ายๆ
พี่ชัยเกิดยุคการ์ตูนญี่ปุ่นกำลังรุ่งเรือง
6 ดาวเวอร์มากๆขนาดการ์ตูนยังเวอร์เลยเกมจะไม่เวอร์ได้ไง
เปิดอ่านถูกไหม ลูกยิง
6 ดาว
ของซึบาสะท่านั้นยิงชื่ออะไรนะได้ชุด
ได้ชุด Skywing Shoot Tiger Shot มีหมดนะ
เนี่ย
รุ่นนี้
สมชัย Clickalot ได้ชุดเดี๋ยวดูครับ
ซึบาสะออนไลน์
ถูกต้องฮะซึบาสะออนไลน์เจอแน่นอนฮะ Clickalot ขอบคุณมิโตฮะการวิเคราะห์ที่สุดยอดจริงๆฮะ สุดเลย <laughs> มาต่อกับทีมงานของเกมเมอร์นิวนะเอาของเขาไปทั่วหมดละ มาดูบกของเราฮะบกไปยิ้มครับบกที่ปากใจที่สุดในประเทศไทยฮะเดี๋ยวมาถามเขาว่าเกมใหม่ของพี่ชัยครับจะเป็นเกมอะไรฮะ Clickalot พี่เดี๋ยวเพิ่งเล่นเกมเนี่ย
ครับ
Clickalot
ฮะทำไมครับ
เกมใหม่เกมอะไรดีฮะคิดว่า
จะรู้ไหม
โอเคครับงั้นไปเลยดีกว่า <laughs> ตอบดิ
ไม่ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าจะให้เดาเดาได้
เดาว่า
ก็จากที่ดูใบ้ๆเขาใบ้กันมานี่ก็มีอะไรบ้างนะ อะไร BTS เที่ยวทั่วไทย
เที่ยวทั่วไทย
ครับเสื้อก็มีรูปปืน ไปเตะสนามบอลอะไรบ้างสรุปนี่คือมั่ว
มั่ว
มีเชด้วย
มีเชด้วย
น่าจะรถไฟฟ้าน่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวพวก เกมขนส่งอะไรสักอย่าง
อ๋อ
อะ The Sims อะไอ้พวกอะไร
นี่ไงปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเกมไทย
ทั่วไทยด้วย แสดงว่าเป็นขนส่ง ออกแนว GTA ด้วย
เอารถไฟฟ้าไปส่งค่าด้วย
ค่าด้วยถือมีดด้วยนั่งรถไฟฟ้าด้วย เป็นปล้นอะไรหรือเปล่า
โอ้นี่สมองสุดยอดมากอ่ะ
ครับก็เอาให้คิดอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยวิเคราะห์เลย
สนามบอลก็เหมือนว่าจะไปยิงเขาด้วย
เป็น
เกมน่าจะเถื่อนอ่ะน่าจะเถื่อน
ขนส่ง
ครับ
ยิง
ครับ
แล้วก็อะไรนะ
อะไรนะ
เป็นเกมขนส่งยิง
ปล้น
ฆ่าข่มขืน
ไม่มีขนาดนั้นนะก็หลายอย่างอ่ะมีรูปเหยี่ยวด้วยอะไรป่ะเหยี่ยวนี่ก็น่าจะเป็นพวกการเดินทางบนอากาศ
โอ้ มีบนบกด้วยอากาศด้วย
ครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เกมพี่แม่งโคตร6 ดาว
มีทุกอย่างในเกม Clickalot น่าจะออกแนวนี้ ครับก็อย่างพี่ชัยก็
ครับ
ทราบกันอยู่ บ้าพลังนะ
เดี๋ยวจัดไปโอเค พี่ครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะชื่อแปยิ้มนะฮะ
ชื่นชม
เขาบอกว่าพี่เป็นคนที่ดีมาก
ชื่นชมพี่ชื่นชมครับ
เดี๋ยวไปดูคนอื่นดีกว่า
สปอตเตอร์
ยังมาต่อ
ครับ
ถ้าพูดถึงเกมบนโลกใบนี้ฮะเกมออนไลน์โลกใบนี้ครับต้องถามคนนี้เลยเพราะว่าคนนี้เนี่ยสุดยอดแล้วไปเล่นเกมทุกซอกทุกมุมทุกรูทุกหลืบฮะไปกันทุกประเทศแล้วครับเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าว่าเกมใหม่พี่ชัยนะฮะเกมจาก Clickalot เนี่ยเป็นเกมอะไรลิงกิ้งบอยครับเกมใหม่ Clickalot ที่จะเอาเข้ามาฮะคิดว่าเกมอะไรดีครับ
ครับผม เหรอ ผมได้ฟังกับลุงไปยิ้มเขาพูดแล้วนะ
ลุง
เออเอามารวมกัน
ถือว่าเกมนี้คือเกม
มั่วชัดๆ ไม่ดูอะไรนะมีสนามบอล มีรถไฟฟ้ามีเที่ยวทั่วไทยด้วย
มีทั่วไทยด้วย
โอ้อันนี้มัน open world ชัดๆ
แล้วเกมอะไรเกมอะไรดีเกมอะไรดี เป็นเกม Open World ใช่ไหม
เออเฮ้ย
แล้วมีอะไรอีก
ผมมีสร้างบ้าน
มีสร้างบ้านด้วย
มีไปเที่ยว
มีไปเที่ยว เฮ้ยพี่เอาสาระด้วยไหม
เตะบอล
ดูวิเคราะห์เตะบอลอีกต่างหาก
เตะบอล มีว่างๆก็มีมายิงกันด้วย เกมอะไรวะ
เกมอะไรวะ คิดว่าเกมจะเป็นแนวไหนดีฮะ
แนวไหนเหรอ ขอเป็นเกมยิงๆแล้วกัน
เกมยิง
เพราะเขาดูมีอะไรนะกระสุนปืนมีอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อคือหมายถึงว่าดูหน้าตาพี่เขาเนี่ยไม่น่าอยู่ให้น่ายิงอย่างเดียว
เอาปลาหมึกมายิงกันปะ
ปลาหมึก เป็น Octopus Shooting
เออประมาณนั้นแหละ
เป็นไงแล้วแบบว่าเวลาที่เอาหนวดปลาหมึกไปหยิบปืนแล้วมายิงประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นแหละ
นี่พี่วิเคราะห์จากการเล่นเกมมาเยอะใช่ไหมเนี่ย
เออ
สมองนี่ไปหมดแล้ว เดี๋ยวดูฮะและสุดท้าย
ครับ
คิดว่าพี่ชัยจัด e-sport จากเกม Octopus Shooting ไงพี่
ตกลงเป็น Octopus Shooting จริงเหรอ
คิดว่าจัดยังไง
โอ้ยผมว่าอย่างนี้นะเขาต้องมีเดินสายแข่งทั่วประเทศแน่
โดยใช้ปลาหมึกที่เอาใส่ตู้ปลาแล้วก็ไปทั่วประเทศประมาณนั้นป่ะ
ไม่ใช่หมึกพอนะเว้ย เออแบบนั้นแหละ
โอเคฮะก็วิเคราะห์วันนี้ฮะเราไปสัมภาษณ์กันมาหมดแล้วทุกคนจากการวิเคราะห์ได้เกมมาทั้งหมด5เกมนะฮะเกมแรกคือเกมสร้างบ้านปลูกบ้านปลูกเรือนนะฮะมีทำนาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามพระราชดำริเลยนะฮะแล้วก็เกมที่2นะฮะเป็นเกมยิงแบบไทยประดิษฐ์นะมีขี่ม้าก้านกล้วยด้วยเกมที่3ซิเบอร์สะออนไลน์ยิงไดชูตจากครึ่งสนามเป็นสมชัยไดชูตนะฮะเดี๋ยวดูแน่นอนว่าจะมีหรือเปล่าส่วนเกมที่4ครับอันนี้วิเคราะห์มาจากบก.สื่อของ
ครับ
Gamer New เลยเป็น Transporter ออนไลน์นะฮะส่วนอันสุดท้ายครับ Octopus Shooting เอาว่าฮะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเฉลยของเขาจะเป็นเกมอะไรครับแต่ว่ารับรองได้ว่าต้องมีตรงกับสักเกมของเราแน่นอนนะฮะ5เกมนี้รับรองโดนแน่ๆฮะ